จังหวัดชัยภูมิ ครอบครัวเฝ้ารอรับศพสาวหมอนวดชาวไทยเหยื่อแผ่นดินไหวตึกถล่มที่ตุรกีนาน7วัน ผู้ว่าชัยภูมิรุดถามข่าวเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบเงินไว้จัดเตรียมงานศพ เมื่อเวลา 14 นาฬิกา บรรยากาศที่งานศพบ้านเลขที่ 47 หมู่ 1 บ้านห้วยแย้ ตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ของนางสาวชไมพร หอมสันเทียอายุ 29 ปี เป็นชาวจังหวัดชัยภูมิที่ได้เดินทางไปทำงานในตำแหน่งพนักงานนวด ที่โรงแรมสปา Ramada by Wyndham Iskenderun ที่ประเทศตุรกี และได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเป็นศพแรกจากเหตุแผ่นดินไหวตึกถล่มในประเทศตุรกี โดยนางบุญชูและนายเคนหอมสันเทียอายุ 56 ปี ซึ่งเป็นพ่อแม่ของนางสาวชไมพร ผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยลูกชายรวมทั้งญาติและชาวบ้าน ต่างมาเฝ้ารอรับศพของนางสาวชไมพร คนงานเคราะห์ร้ายที่ถูกอาคาร 10 ชั้นถล่มทับเสียชีวิตอยู่ในประเทศตุรกี หลังเกิดเหตุครอบครัวและญาติก็เฝ้าติดตามข่าวการส่งกลับมาของร่างผู้เสียชีวิต และเตรียมงานรอรับศพของนางสาวชไมพร ลูกสาวมาเป็นเวลานานถึง 7 วันแล้ว โดยก่อนหน้านี้ก็ได้จุดธูปกราบไหว้ภาวนาขอให้นำร่างของนางสาวชไมพรกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านเกิด โดยล่าสุดหลังทราบว่าทางรัฐบาลไทยจะส่งเจ้าหน้าที่ทหารไปปฏิบัติงานค้นหาเหยื่อผู้เสียชีวิต และจะได้นำร่างของนางสาวชไมพรกลับมาทางเครื่องบินขนส่งของทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและกำลังประสานงานนำร่างกลับมาอย่างบ้านเกิด ทางครอบครัวพร้อมญาติและชาวบ้านต่างก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่และโลงศพไว้รอรับศพท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ ต่อมาทราบข่าวว่าในเวลา 15 นาฬิกานี้ทางด้านนายโสพล สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิและนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดชัยภูมิจะได้เดินทางเข้าเยี่ยมถามข่าวให้กำลังใจครอบครัวและมอบเงินช่วยเหลือในการจัดงานศพไว้ในเบื้องต้น โดยทางนายเคนและนางบุญชูหอมสันเทียซึ่งเป็นพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต รวมทั้งญาติพี่น้องที่กำลังจัดเตรียมสถานที่ ได้พร้อมด้วยข้าราชการต่างที่เกี่ยวข้องได้เตรียมการรอต้อนรับ ผู้ว่าราชการอยู่ที่บริเวณบ้านพักดังกล่าวค่ะ โดยนายเคนหอมสันเทียอายุ 57 ปี พ่อของผู้เสียชีวิตได้เล่าว่า หลังทราบว่าตึกถล่มทับร่างนางสาวชไมพรเสียชีวิต ทางครอบครัวและญาติพี่น้องต่างก็ตกใจและเสียใจมาก เพราะไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น โดยเฉพาะพ่อและแม่ของนางสาวชไมพร หอมสันเทียทันทีที่ได้ทราบข่าวต่างก็ร่ำไห้ที่ต้องสูญเสียลูกสาว ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว เพราะนางสาวชไมพรเป็นลูกคนโตเป็นความหวังที่หาเงินมาดูแลครอบครัว รวมทั้งลูกชายและยายที่พิการติดเตียง และจากฐานะที่ยากจน จึงต้องไปกู้ยืมเงินเพื่อนบ้าน เพื่อมาจัดเตรียมงานรอรับศพ จนถึงขณะนี้เป็นเวลา 7 วันแล้ว ยังนำร่างของนางสาวชไมพร กลับมาบำเพ็ญกุศลไม่ได้เลย และหลังมาทราบข่าวทางทีวี สื่อมวลชนว่าทางรัฐบาลไทยจะส่งเครื่องบินนำเจ้าหน้าที่ทหารไปปฏิบัติงานช่วยเหลือค้นหาเหยื่อผู้เสียชีวิต และจะได้นำร่างของนางสาวชไมพรกลับมาพร้อมกับเครื่องบินขนส่งกำลังของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไทย และกำลังอยู่ในขั้นตอนประสานงานกับฝ่ายต่างๆ เพื่อจะนำร่างผู้เสียชีวิตกลับมายังบ้านเกิด ทางครอบครัวพร้อมญาติและชาวบ้านก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่พร้อมนำภาพถ่ายของผู้เสียชีวิตไปอัดกรอบรูปไว้รอรับ ส่วนจะตั้งประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมกี่วันหรือจะฌาปนกิจศพวันไหนนั้น ทางครอบครัวและญาติก็จะปรึกษาหารือกันอีกครั้งก่อนค่ะสำหรับนางสาวชไมพร ครอบครัวมีฐานะยากจน ต้องกู้หนี้ยืมสินหาเงินเดินทางไปทำงานเมืองนอก เพื่อหาเงินมาดูแลลูกชายสติไม่ดี และยายที่พิการป่วยติดเตียง ซึ่งผู้เสียชีวิตนับเป็นเสาหลักของครอบครัว ไปทำงานนวดแผนโบราณที่ตุรกีได้ 4 ปี และมาเสียชีวิตในเหตุการณ์ตึกถล่ม โดยวันเกิดเหตุลูกทำงานที่ตุรกีบนตึก 10 ชั้น ที่ทำงานอยู่ชั้น 3 อย่างไรก็ตามจึงขอขอบคุณทางรัฐบาลไทย ที่ให้การช่วยเหลือนำศพลูกสาวกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดด้วย news24 คำหอมชุมชน ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน